ผมนายแพทย์สุรพงษ์ รักษวุฒิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ และรักษาการรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้เราก็ได้จัดให้มีบริการฉีดวัคซีนสำหรับ อำเภอโซ่พิสัยนะครับ โดย วันนี้เนี่ย จะเป็น วัคซีนทางเลือกนะครับ ครั้งแรกของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นแห่งแรกนะครับ โดย สภาอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทยของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้ เป็นธุระในการจัดหาวัคซีนทางเลือก ซีโนฟาร์มนะครับ จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ จำนวนประมาณ 100 กว่าท่านเศษนะครับ ซึ่ง วัคซีนตัวนี้เนี่ยประชาชนที่ประสงค์จะฉีดก็ ต้องจองผ่านสภาอุตสาหกรรมของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่ง มีท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับเป็นธุระจัดหาให้นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลโซ่พิสัยก็เป็น หน่วยที่รับฉีดให้นะครับ ซึ่งก็จะถือว่าเป็นเข็มหนึ่งของซีโนฟาร์มนะครับ แล้วก็ในวันนี้เราก็ยังได้มีการฉีด วัคซีนนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของจังหวัดบึงกาฬอีกเช่นกัน ก็คือ ในเรื่องของวัคซีนไขว้นะครับ ก็คือเข็มที่1เนี่ย สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวค มาแล้วนะครับ ก็จะไขว้เข็ม2เป็น แอสตราเซเนกานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีก แนวทางที่ทางกระทรวงได้แนะนำก็คือ สำหรับผู้ที่ฉีดซีโนแวคครบ 2 เข็มนะครับ มีการ booster ด้วย แอสตราเซเนกานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าเป็นราย แรกๆของจังหวัดนะครับจำนวน 5 ท่านนะครับที่ ฉีด booster ด้วยแอสตราเซเนกานะครับ ซึ่งก็นำโดยท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเรามีวัคซีน แอสตราเซเนกาคงเหลือนะครับ เราก็เลยจะ นำเอาบางส่วนมาฉีดเป็นเข็มที่1นะครับสำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะตรงไปตามแนวทางของ กรมควบคุมโรคนะครับ ภูมิต้านทานได้ดี แล้วก็จะทำให้ป้องกันเชื้อ ไวรัส โควิดกลายพันธุ์ได้โดยเฉพาะเชื้อเดลต้านะครับ ซึ่ง ภาพรวมในการฉีดวัคซีนวันนี้ก็ได้รับความสนใจนะครับ จากประชาชนทั่วไปนะครับ มีทั้งที่มีใบนัดมานะครับ แล้วก็ กรณีที่ walk in เข้ามาเผื่อจะมีวัคซีนเหลือนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ต้องขออภัยนะครับสำหรับประชาชนที่ ยังไม่ได้เข้าระบบจองนะครับ เพราะว่าจังหวัดบึงกาฬเองเนี่ย เราเน้นที่ กลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ กลุ่มที่มีโรคประจำตัว7โรคหลักนะครับ ซึ่งภาพของจังหวัดบึงกาฬเราเนี่ยกลุ่มนี้จะมีประมาณ 60,000 คนเศษนะครับ ซึ่ง ก็ วัคซีนที่รับจัดสรรมาเนี่ยก็จะต้อง เร่งระดมฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายหลักกลุ่มนี้ก่อนนะครับ